เคยชิมก๋วยเตี๋ยวมีเนื้อหมูเนื้อไก่อ่าเนื้อวัวเนื้อเป็ด
เออ พวกของตุ๋นนะ
อ่าแต่คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อแปลกๆไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนไปดูกันค่ะว่าเป็นเนื้ออะไรค่ะ พาคุณผู้ชมไปเลยนะคะทวีชัยฟาร์มที่นี่ค่ะเขาจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้านี่ค่ะเนื้อจระเข้ตุ๋นค่ะ
โอ้โหอุ้ยตายแล้ว อันนี้อ้าปากรอใครคะ
อาปากรอเลยอยู่ที่เลียบคลองชลประทานอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะด้านหน้าเขาเป็นร้านปิ้งย่างเนื้อจระเข้
ครับ
แต่แล้วก็มาต่อยอดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้ตุ๋นรสชาติเข้มข้น
อ๋อ โอ้ถ้าเปิดภาพตรงนี้ตอนแรกนี่ก็โอเคละ
เออนี่เขาใส่เลือดกันสดๆนี่เป็นเลือดจระเข้สดๆนะ
ครับ
มีแคปจระเข้ด้วยไม่ใช่แคปหมู
โอ้โห อ่า
แล้วก็เป็นลูกชิ้นเนื้อจระเข้ล้วนรสชาติหนึบหนับไม่ผสมแป้งไม่มีกลิ่นคาว
อื้อหือ
ขายในราคาชามละห้าสิบบาทเท่านั้น
ครับ
หรือจะสั่งแบบหม้อไฟก็แค่สองร้อยบาทนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับจระเข้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
โดยคุณสุทธิชัยเจ้าของทวีชัยฟาร์มเล่าให้ฟัง